สวัสดีครับนิคมออนทัวร์ครับพอกันเสาร์วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาครับผม มื้อนี้อยู่หน้าป่านะครับผมบรรยากาศ ฟาร์ม บริมาทนแล้วก็เป็นปีแล้วจนเฟืองลงแหละครับมือกองผมลงแล้วกับบรรยากาศทุ่งนานะครับเนาะเขากระงอกเบิดครับนี่ ฝนบ่ตกเลยครับฝนพอลิ่นๆนี่ทางควายเพิ่นว่าให้มอง เอ่อไปลงน้ำเพิ่นนะครับนี่เบิ่นเพิ่นขยายฟาร์มควายออกมาแล้วเนาะบ้านกลางนานะครับผมบ่ได้มาดนแล้ว กองฟางนะครับกองไฟเนาะสุมอูดนี่ ลิซ่ากับยังก็ ลูกมันซื้อจำบ่ได้ละเผือกนะครับ อืมบ่ต้องรัก อืม ควายเผือกเพิ่นนะเอาเป็นฟาร์มควายเพิ่นรู้สึกว่าสิขยายมาติดเฮือนแห้ง ก็คือสิบ่ได้คิดก่อนว่า สิเลี้ยงควายก่อนแบบขยายแบบนี้เนาะเฮ็ดบ้านก่อนมันก็เลยมาติดบ้านคือกันกับสมัยเก่าไหม อันจืดๆแน่นะครับเมืองที่ <laughs> หน้าฝนมันก็สิจืดๆแน่อ่ะจืดคือแฉะเด้อครับพี่น้องนี่ บรรยากาศบ้านสวนเนาะมื้อนี้นะครับพามา เลาะเบิงธรรมชาตินะครับ ผู้ที่ อยู่ในไฮ่ในนาแล้วก็มัก อาชีพแบบนี้เนาะเลี้ยงฟาร์มควายแล้วก็วัว นะครับสองเจ้าได้อยู่นี่นะครับพี่กับน้องเพิ่นเฮ็ดด้วยกัน อืมน้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่น ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งบักทั่วพุ่นนี่ทางเข้ามาครับ ทางเข้ามาก็เป็นเพิ่นอ้อมหมดแล้วนี่อ้อมบ่ให้ยามนั้นเพิ่นสิปล่อยมั้งครับนี่ รั้วเนาะพุ่นทางเข้าบ้าน สวนครัวหน่อยๆเอาบรรยากาศ เช้านี่สีศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะพื้นที่อุทุมพรพิสัยนะครับนี่ บ้านกลางนาเลยบ่ได้มาโดนเลยก็เลยมาเลาะเบิ่งมื้อนี้พาพี่น้องมา สัมผัสบรรยากาศแล้วก็เบิ่งอากาศบ้านเฮานะครับบ่ได้มี มีฝ่ามีฝนปานใดนะครับมีแต่ครึ้มจังซี่หลายมื้อแล้วก็พอลิ้นกับตกใกล้ๆนะโอ้ยเขาสิตายเบิดแล้วครับ บรรยากาศเนาะเขาคงจะคิดว่าโอ้ยเปลี่ยนเป็นหญ้าแห้งดีกว่าไหมสิว่าติ <laughs> กันเพิ่นเว้าได้เนาะเอ้าเดี๋ยวไปเบิ่งบักทั่วทางฝั่งห้องทางพุ่นนี่พื้นที่อุทุมพรได้บันขามไปสิเป็นโพสีได้บานนี่ นะครับติดกันนะ โอ้คือสิบ่ได้พอก็โดนจ้องหน้ากัน แม่ ยืนจ้องหน้ากันเฉยเลย ทางเขาหน้าเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะเสริมดินเพื่อสิได้สูงได้ซ้ำนี่ก็ใส่งบประมาณหลายคือกันเลยครับเบิ่งเขาแดง เขาก็บ่งามขนาดหน้าลุ่มเด้ครับนี่ นั่นคือฟังฮองเด้อครับเฮาสิขามไป อ่ะเฮาขามมาแล้วได้ครับนี่ ขามคลองมาแล้วเนาะ มากับ เฟืองฟ้าครับนี่ มือกล่องนะครับ ประกอบน้ำนะครับเป็นหน่วยแล้วนะครับเนาะ โอ้ทหารดกเนาะ นี่พอจะสุกได้ครับนี่ นี่แหละกินกับส้มตำ
แล้วก็ตำบักหุ่ง
ประกอบตำบักฮง อ่ะ มันดกดีตัว นะครับยาง ออกมาหน้ายามเสาเนาะนะครับเบิ่ง วิวทิวทัศน์นะครับเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ เบิ่งทั่วนะทั่วเบิดซ้ำนะครับนี่รุ่นนี้ เคยมาแล้วทีนึงเนาะครับนี่นี่ทางเข้ามาแล้วก็ปลูกในริมคันนาใหญ่ๆแบบนี้เนาะ เออเนาะปลูกในทางเขานะครับ ใส่เครื่องสูบน้ำเนาะ เพราะว่าบ่ทันไฟบ่ถึงเครื่องสูบน้ำ อ่าเป็นน้ำหดในในหนองนะครับนี่ตัวนี้รุ่นสองนะครับ ตัวนี้หน้าหญ้านะ ปลูกหญ้าให้ให้งัวเพิ่นนี่ มีบักเขือนำ
เอ้ยน่าจะบ่เคยงาม
เขืองามแล้วเนาะ อืม นี่นี่ซ้ำนี่เพิ่นเก็บไปมื้อเช้าครับมาบ่ทัน เออมาแต่เช้าโอ้บักเขือยาว
เคยงามนะ
อืม
เห็นบ่บ่เคยหยังก็บ่รู้อืม
อืมงามอยู่กำลังใหญ่เก็บเป็นซ้ำๆไปของหญ้าดำตัวนี้ นี่ซ้ำนี่เพิ่นเพิ่นปลูก เก็บไปมื้อเช้านี่นะครับ สูตรหนึ่งนะครับ บรรยากาศ เสียงนกฮ้องพูนเจ้าของนาเพิ่นบุกหญ้าอยู่พุ่นครับพูน อืม หาหญ้าให้งัวเด้ ฟาร์มควายที่เราเห็นก่อนหน้านั้นแล้วว่าหันนะ ช่วงต้นคลิปนะครับ ก็ต้องมาหาหญ้าให้เนาะเกินว่าแรงปลูกหญ้านำละอยู่นี่นี่ สวนบักทั่วเพิ่น เสียงนกฮ้อง
น้ำใส
โอ้น้ำเพิ่นใสครับนี่คือสิเป็นน้ำซึมน้ำหน้าซึมตั้งจากข้างล่างนะโอ้ ขันสมัยก่อนคือสิกินได้เนาะนะครับ ใสเลยครับกิบเลย อืมทางลงตักน้ำเพิ่น
อืมต้องสูบน้ำ
อืมทางทางสูบน้ำไปหดบักทั่วหดหญ้า ครับอากาศเช้าๆมื้อนี้ก็เย็นดีเนาะฝนก็บ่ตกหรอกครับไปตกหมู่บ้านไปอีกหมู่บ้านหนึงเนาะ สามสี่ กิโล ตกเสยครับแห้งเปียกคนอยู่แต่ว่า อยู่นี่บ่ตกนะตกพอลิ่นๆแล้วก็หนีนะครับบ่มีพอสิเทลงมาประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ บ่ตกครับบ้านเฮานะครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพาพี่น้องมาเบิ่ง เอ่ออยู่เขต เอ่ออำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนู่นทางนู่นก็อีกหมู่บ้านหนึงนี่นี่คือเส้นทางสัญจรนะครับเส้นทางหลักของ เอ่อศรีสะเกษ โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่ เส้นทาง ที่เราเห็นอยู่นี่เนาะนะครับบรรยากาศเช้าๆเดี๋ยว สิพาไปเบิ่งสวนป่านี่สวนหน้าโนนบ้านเก่าของคุณตาทองหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับเพิ่นปลูกต้นซักไว้ตั้งแต่สมัยผมยังสมัยยังเรียนหนังสืออยู่ เพิ่น สวนป่าเพิ่นน่ะคนเจ้าแรกๆเลยของหมู่บ้านเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในคลิปต่อไปนะครับเนาะเอาคลิปนี้ก็ ส่งบรรยากาศแล้วก็ส่ง สถานที่แล้วก็วิถีของ นั่นแหละคุณป่าที่เลี้ยงควายในนะครับในทุ่งนาบ้านกลางนามื้อนี้มาฝากพี่น้องนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ